ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวรถของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่าย รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้เลยเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Esport ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และระยะการใช้งานมาแล้ว สองแสนสามหมื่น กว่ากิโลค่ะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกับตุ๊กเลยนะคะ สำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้นะคะ จะเป็นโฉมใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็โคมไฟคู่หน้าซ้ายขวาค่ะ เป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงาน Toyota ค่ะ ดีไซน์สวยงามนะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ สภาพของโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลย อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง สภาพโลโก้นะคะ ไม่มีชำรุดค่ะ สวยๆกันไปเลย มาดูส่วนของกันชนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย กันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ สภาพของกันชนไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลย มาพร้อมกับทะเบียน หกกไก่คควาย สี่สองสี่เจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ทั้งด้านซ้ายและทางขวา เรามาดูโครงสร้างด้านข้างกันบ้าง เริ่มที่ซุ้มล้อกันก่อนเลย ล้อที่ลูกค้าจะได้จะเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้านะคะ จะเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางมิชลินค่ะ ซุ้มล้อสวยๆกันไปเลยนะคะ แม็กสวยๆ ซุ้มล้อสวยๆค่ะ ตัวโช้คยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีคราบหยดไรเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น สวยๆกันไปเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ค่ะ สำหรับเจ้าอัลติสคันนี้นะคะ จะได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด Esport ค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาจะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถตกแต่ง ไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับ รอยต่อระหว่างกระจกกับประตูนะคะ จะมีคิ้วโครเมียมตกแต่งได้สวยงามทำให้รถคันนี้ดูเรียบหรูเลย สำหรับที่เปิดประตูทั้งสี่ด้านนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมผ่ากลางแบบนี้ เจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้นะคะ จะใช้พวงกุญแจแบบ keyless ค่ะ ก็คือเพียงแค่เอากุญแจมาใกล้ๆนะคะ กดปุ่มตรงนี้สามารถเปิดประตูใช้งานได้เลย กระจกที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้า สติกเกอร์โตโยต้ายังอยู่เห็นชัดเจนติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันค่ะ ส่วนของล้อด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กเช่นกันนะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้า แม็กสองสีสภาพของแม็กสวยๆค่ะ แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนของซุ้มล้อด้านหลังสวยๆกันเลย เรามาดูโครงสร้างหน้าท้ายกันบ้างนะคะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้นะคะ ติดตั้งไฟท้ายนะคะ เป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าตรงกลางติดตั้งคิ้ว เป็นโครเมียมนะคะ ยาวๆไปเลย เส้นโครเมียมยาวๆผ่ากลางแบบนี้นะคะ สวยๆเลยโลโก้อยู่ครบ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S Esport เห็นชัดเจน ติดตั้งสปอยเลอร์ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมนะคะ ส่วนของด้านท้ายติดตั้งไฟทับทิมและมีตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วย เซ็นเซอร์สองจุดนะคะ กันชนด้านหลังสวยงามค่ะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยสำหรับเจ้า Esport คันนี้ สวยๆกันเลยนะคะ มาดูส่วนของกระจกด้านหลังกันบ้าง ติดตั้งฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม สวยๆกันไปเลยค่ะ มาดูส่วนของโครงสร้างฝั่งซ้ายมือกันบ้าง สภาพของเขาเดิมๆเลยนะคะ รับรองได้เลยว่ารถของเพชรยนต์นะคะ ที่เลือกสรรมาให้ลูกค้าได้ชมเนี่ย จะเป็นรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้นะคะ รับรองได้ว่าเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะคะ ลูกค้าซื้อไป โอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ศูนย์บาทสามารถออกรถได้เช่นกันค่ะ โทรมาสอบถามมาพูดมาคุยนะคะ กับตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี Line ตุ๊กก็ เค จุด ที โอ โอ เค สอง สาม นะคะ ตอนนี้ตุ๊กกำลังซูมให้ดูถึงตัวน็อต ซอกประตูนะคะ จะเห็นได้เลยว่าตัวน็อตและโครงสร้างเดิมๆทุกอย่างเลยสำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้ค่ะ เม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ รูปทรงของเขาเดิมๆเช่นกัน ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษานะคะ มาพูดมาคุยกับตุ๊กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ต้องการให้ตุ๊กถ่ายรูปหรือว่าต้องการให้ตุ๊กรีวิวจุดไหนเพิ่มเติมแจ้งได้ค่ะ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ เห็นชัดเจนค่ะ โครงสร้างทุกค่ะทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย เรารับรองได้เลยค่ะว่ารถที่เราเลือกนำมาขายให้กับลูกค้า ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีการกลับสีมาแน่นอนเลย สวยๆเลยนะคะ กระจกด้านข้างซ้ายขวาไม่มีแตกไม่มีร้าว โครงสร้างทุกอย่างเขาเดิมๆเลย ซุ้มล้อด้านหน้าฝั่งซ้ายมือสวยงามค่ะ ล้อหน้าล้อหลังไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็นเลยนะคะ สวยๆกันไปเลยสำหรับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้ เดี๋ยวตุ๊กพามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสาร ของเจ้า Altis คันนี้นะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเช่นกันค่ะ สภาพของเบาะสวยๆนะคะ เดินด้วยด้ายสีเทาค่ะ การตัดเย็บเรียบร้อยสวยงาม เบาะยังตึงๆ ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยใดๆเลย สวยๆกันเลยนะคะ เรามาดูความเรียบร้อยของคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง ส่วนของคอนโซลไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆเลยค่ะ จะเป็นตัวพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้เลย ส่วนช่วงนี้นะคะ จะเป็นหนังค่ะ จะเป็นหนังที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ดีไซน์ก็สวยๆเลย ตรงกลางจะมีรอยเย็บนะคะ ฝีมือประณีตมาก มาพร้อมกับแอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์แบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งเครื่องเล่นวิทยุ สามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี มาพร้อมค่ะ เป็นเครื่องเล่นแบบ Android นะคะ แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์ปรับออโต้ค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นเกียร์ค่ะ เกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ ดีไซน์สวยงามเป็นแบบขั้นบันได มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้สองช่องเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะคะ ตรงช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยดีไซน์สวยงาม จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้เลยเพิ่มความเรียบหรูให้กับ รถ เจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้นะคะ ตรงกลางจะเป็นแบบเบรกมือนะคะ เป็นแบบเบรกมาตรฐานจับถนัดมือสภาพทุกอย่างสมบูรณ์ค่ะ ที่พักแขนจะเป็นหนังนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอใดๆเลย ตรงกลางมีช่องวางของให้สองช่องค่ะ เป็นช่องเล็กๆ แล้วก็ช่องกลางลึกๆแบบนี้เลย สวยๆเลย เรามาดูส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยค่ะ สภาพของพวงมาลัยนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอไม่มีช้ำใดๆเลย เรือนไมล์จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้นะคะ จะมี แอร์แบ็ก ให้ทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกัน สวยๆเลย เรามาดูความเรียบร้อยของน็อตซอกประตูหน้ากันบ้าง ทุกอย่างลงตัวสวยงามค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆ น็อตยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีรอยบิ่นรอย เคลื่อนไหวใดๆด้วย น็อตอีกฝั่งหนึ่งก็สวยๆเลย แผ่นพลาสติกทุกอย่างนะคะ อยู่ครบค่ะ โครงสร้างเขาเดิมๆทั้งคันเลย เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง สำหรับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันค่ะ ห้องโดยสารกว้างๆกันไปเลย เรียบหรูดูดีมากเลยนะคะสำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้ มีช่องเสียบชาร์จ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ตรงกลางให้สองจุดแบบนี้เลย พื้นพรมสะอาดสะอ้านค่ะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยหนึ่งใบฝั่งด้านหลังคนผู้โดยสารนะคะ รอยฝ้ารอยเพดานสวยงามค่ะ ไม่มีร่องรอยการขีดเขียนใดๆเลย รอยยันก็ไม่มีนะคะสำหรับคันนี้ เรามาดูความเรียบร้อยของตัวน็อตกันบ้าง ทุกอย่างเดิมๆค่ะน็อตไม่มีการบิ่นไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย รับรองได้ค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีการ ตัดแต่งตัวถังใดๆเลย ทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆสวยๆงามๆเลยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะเปิดให้ดูฝั่งของกระโปรงด้านหลังแล้วก็ห้องเครื่องยนต์ สำหรับในส่วนของกระโปรงหลังนะคะ เปิดง่ายมากเลยเพียงกดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดได้เลย ที่เก็บของด้านหลังกว้างๆกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเก็บกระเป๋าใบโตๆได้ สองถึงสาม ใบเลยนะคะ พื้นพรมอยู่ในสภาพสมบูรณ์กำมะหยี่ไม่มีขาดใดๆเลย ตัวน็อตนะคะ เดี๋ยวตุ๊กให้ดูความเรียบร้อยของ ตัวน็อตทุกอย่างเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังเหมือนเดิมไฟเปิดติดนะคะ โครงสร้างเขาเดิมๆทั้งคันเลย ลูกค้าซื้อไปรับรองได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถที่สภาพเดิมแท้จากโรงงาน มาตรวจดูความเรียบร้อยของล้อแม็กกันบ้าง เอ้ยล้ออะไหล่กันบ้าง ล้ออะไหล่จะได้ล้อแม็กด้วยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆเลย ยางยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ล้ออะไหล่มาพร้อมกับยางมิชลินด้วย กระเป๋าแม่แรงอยู่ครบค่ะ โครงสร้างทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ สวยๆเลย ลูกค้าซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแน่นอนนะคะ กับสภาพเดิมๆของเขาเลย รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ กับราคาตั้งขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทุกอย่างสวยๆเหมือนเดิม ตัวน็อตรางน้ำฝนไม่มีการขึ้นสนิมใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับเจ้าอันติสคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ สี่ สูบ Duo วี วี ที ไอ สภาพเครื่องก็อย่างที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ แห้งๆ สวยๆกันไปเลย ไม่มีรอยเยิ้มไร้เยิ้มของคราบน้ำมันเครื่องให้เห็นนะคะ สภาพทุกอย่างสมบูรณ์สวยงาม เม็ดอาร์ตเรียงตัวกันสวยงามค่ะ มาตรวจสอบความเรียบร้อยของน็อตซอกกระโปรงกันบ้าง น็อตทุกอย่างนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม รอยจุดรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังเรียงตัวกันสวยงาม สภาพเดิมๆจริงๆเลย สติกเกอร์ มอกยังอยู่ครบค่ะ สวยๆกันไปเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเขาเดิมๆจริงๆ มาดูน็อตซอกประตูอีกฝั่ง เอ้ย ซอกกระโปรงอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการบิ่นการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย ตัวปั๊มโตโยต้ายังอยู่เห็นชัดเจน แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ด้วยนะคะ มาดูความเรียบร้อยของคานกันบ้าง คานด้านข้างด้านหน้ายังตรงๆนะคะ ไม่มีการชนหนักใดๆเลยนะคะ คานไม่มีคดไม่มีงอ สวยๆกันเลยค่ะ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้เลย รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยได้ได้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรีนะคะ โครงสร้างเขาสวยๆเลย ตัวปั๊มทุกอย่างยังอยู่ค่ะ เห็นชัดเจน ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Esport คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ระยะการใช้งานมาแล้ว สองแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้ หรือเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี หรือจะโทรมาสอบถามพูดคุยกับตุ๊กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่อง การจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาสอบถามได้กับตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี Line ตุ๊ก เค จุด ที โอ โอ เค สองสาม ค่ะ รับรองได้เลยนะคะ ลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคัน ห้องโดยสารที่สะอาดสะอ้าน ฟังก์ชันมาพร้อมมาเต็มนะคะ ห้องเครื่องยนต์ที่สวยงาม ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลย ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Sub- กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการชมคลิปต่อๆไปของตุ๊กเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ